โรคน้ำกัดเท้าเป็นปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยในช่วงหน้าฝนและบริเวณที่มีน้ำขัง เกิดจากการที่ผิวหนังบริเวณเท้าแช่น้ำเป็นเวลานานทำให้ผิวหนังอ่อนแอและเกิดการติดเชื้อราได้ง่าย โดยอาการในระยะแรกเกิดจากการแช่น้ำเป็นเวลานานทำให้ผิวหนังอ่อนแอ ผิวหนังเปื่อย คัน แสบ แดง และลอก การรักษาให้ทำความสะอาดเท้าด้วยสบู่และน้ำสะอาด เช็ดให้แห้ง ทาครีมเพื่อให้ความชุ่มชื้น แล้วสังเกตอาการ หากเป็นเรื้อรังแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ ระยะติดเชื้อแบคทีเรีย เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเติมจากแผลที่เกิดจากการแช่น้ำ มักจะมีอาการผื่น บวม แดง มีหนอง ปวด เจ็บ การรักษาให้ทำความสะอาดแผลด้วยน้ำเกลือหรือด่างทับทิม ทายาฆ่าเชื้อ หากมีอาการรุนแรงให้ไปพบแพทย์ เพราะอาจต้องรับประทานยาปฏิชีวนะร่วมด้วย ระยะติดเชื้อรา มักเกิดในผู้ที่แช่น้ำอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานมาก มักจะมีอาการผิวหนังมีขุยขาวเปียก มีกลิ่นเหม็น คัน และเป็นนานเกิน สอง สัปดาห์ รักษาด้วยการทายาต้านเชื้อรา ในกรณีที่รุนแรงไม่ตอบสนองต่อยาที่ใช้ทา ต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อเพิ่มเติม การป้องกันน้ำกัดเท้า หลีกเลี่ยงการยืนแช่น้ำเป็นเวลานาน หากจำเป็นต้องลงน้ำ ควรหาถุงพลาสติก หุ้มเท้าไว้หลายๆชั้น ป้องกันการสัมผัสน้ำ และป้องกันการบาดเจ็บจากสิ่งของมีคม หลังจากสัมผัสน้ำ ให้รีบล้างเท้าด้วยสบู่และน้ำสะอาด เช็ดให้แห้งโดยเฉพาะบริเวณซอกนิ้วเท้า ผู้ป่วยเบาหวานควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากแผลจะหายช้า และมีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย หากได้รับบาดแผลลึก มีหนอง หรือมีอาการอักเสบ ควรรีบพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง ต่อ สองศูนย์ศูนย์ห้า ถึง เจ็ด นะครับ